ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปา
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตทัตถังปรัตเถนะ
ขยายมือออกด้วยเออ
ทะหินาปิ นะหาปะเย อัตตทัตถมะ พิญญายะ สะทัตถะปะสุโตสิยาติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอัตวรรค พรรณนาอานิสังสกุล บุญลาสี เนื่อง ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เพื่อเป็นการโสรจะสงองคศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญราศีในส่วนธรรมสวนะใหม่ แก่ สาธุชนทั้งหลาย พร้อมที่พร้อมมาที่พร้อมเพียงประชุมกันในวันนี้ คำว่าประโยชน์ ก็คือหมายถึงผล ที่บุคคลพึงกระทำและประพฤติปฏิบัติ จะได้รับผลในที่นี้ก็คือหมายถึง ความดีหรือกุศลกรรม ที่บุคคลได้กระทำและบำเพ็ญไว้ แล้วได้รับประโยชน์นั้นๆ ซึ่งจะมีอยู่สองอย่างสองประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง ประโยชน์ของตนและสอง ประโยชน์ของบุคคลอื่น ตามนัยยะความหมายของสุภาษิตนี้ นั้นหมายเอาเฉพาะเจาะจง ในประโยชน์ของตนเอง เพื่อที่จะรีบขวนขวายในการกระทำประโยชน์ให้ถึงพร้อม ประโยชน์ ในปัจจุบัน ที่จะทำให้ถึงพร้อมนั้น ซึ่งจะมีอยู่สี่ประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง อุฏฐานะสัมปทา ก็คือ ความถึงพร้อม ด้วย ในการประกอบกิจการงานต่างๆ เมื่อเราดำรงคงชีพ เราก็จะต้อง มีการประกอบหน้าที่กิจการงานต่างๆ เพื่อที่จะครองชีพ และสองอารักขสัมปทา ก็คือความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่ตนแสวงหาได้มาแล้ว โดยความบริสุทธิ์สุจริตในทางที่ชอบธรรม และสามกัลยาณมิตรตา ความมีเพื่อนเป็นคนดีหรือมีมิตรสหายที่ดี ก็ย่อมที่จะชักนำเราทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ไม่ชักชวนเราไปทำในทางที่ผิดและเสียหาย ซึ่งจะเป็นไปในส่วนของอบายมุข ก็จะมีความเป็นนักเลงหญิง ความเป็นนักเลงสุรา ความเป็นนักเลงเล่นการพนัน เป็นต้น และสี่สุดท้ายข้อสำคัญก็คือสมชีวิตา คือความเลี้ยงชีวิตที่สมควร เมื่อเราตั้งแต่ประการแรกก็คือ การที่เราดำรงประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆ เมื่อเราประกอบอาชีพต่างๆ นั้นแล้ว เราก็จะได้ทรัพย์ หรือว่าคุณผลประโยชน์ ที่สำลิดออกมาในการทำงาน เราก็จะต้องรักษาทรัพย์นั้นให้ดี และก็จะต้องหมั่นบริจาคเสียสละให้ปัน แล้วก็เมื่อเราเป็นผู้ที่มีบุคคลเป็นเพื่อนที่ดี ก็จะย่อมชักนำเราไปทำในทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง และเราก็จะเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ถูกถูกต้องและสมควร ซึ่งหากบรรดาศรัทธา คุณโยมปฏิพฤติประพฤติและปฏิบัติได้ในดังสี่ประการนี้แล้ว ก็จะได้ชื่อว่าปฏิบัติในหลักของหัวใจของเศรษฐี ซึ่งจะคุ้นหูและนิยมพูดเรียกกันโดยย่อสั้นๆว่าอุอากาสะอุอากาสะอุอากาสะ เมื่อมีประโยชน์ในปัจจุบันของตนเองแล้วเฉกเช่นเดียวกันก็คือจะต้องมีประโยชน์ในภายหน้าสี่ประการนั้นด้วยฉันใดก็ฉันนั้น ซึ่งประโยชน์ในภายหน้าสี่อย่างนั้นก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา และสองศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล และสามจาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความเสียสละมันบริจาคทาน และสี่ประการสุดท้ายสำคัญ ก็คือปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา หน้าประการข้างแรกต้น ก็คือ อันดับแรกเรานั้นจะต้องมีศรัทธา เราจะทำสิ่งไหนประการใดก็จะต้องประกอบด้วยความมีศรัทธา เมื่อเรามีศรัทธาแล้วเราก็จะมีความหนักแน่น หนักแน่นต่อสิ่งนั้นๆที่เรากระทำนั้นๆ แล้วเราก็จะต้องมีศีล องค์ศีลมาเครื่องควบคุมความประพฤติทางกายวาจาใจของเราให้เรียบร้อย หรือ ซึ่งศีลนั้นก็คือความปกตินั่นเอง เมื่อมีศีลมาควบคุมความประพฤติทางกายวาจาใจของเรานั้นให้เรียบร้อยแล้ว เรานั้น ก็จะต้อง เป็นผู้ที่มีความเปิดใจให้กว้าง หมั่นเสียสละ บริจาคความตนี ให้หลุดพ้นออกไปจากตัวของเรา ซึ่ง บุคคลอื่นๆ ซึ่งที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา เขานั้นจะต้องได้รับโอกาสที่ดีๆ เราในฐานะที่เป็น เพื่อน เป็นสาธมิก เราก็จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังในบทกล ที่เขาว่าไว้ว่า ควรบำเพ็ญซึ่งทานคือการให้ ท่านว่าไว้สวยงามสามสถาน หนึ่งให้สิ่งของ สองให้ธรรมะ ชนะมาร อภัยทานข้อที่สามงามเหลือเกิน เราก็จะต้องหมั่นประพฤติและปฏิบัติ และสุดท้ายสำคัญ เรานั้นก็จะต้องมีปัญญา ปัญญา มาพิจารณา ปัญญาคือความรู้แจ้ง คือความรอบรู้ เราจะต้องใช้ปัญญาพิจารณา ให้รู้ถึงหลักแก่นที่แท้จริง ของเหตุและผล ฉะนั้นบุคคลผู้รู้ประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้าอันจะมีแก่ตน ก็จะย่อมชื่อว่าเป็นผู้รู้จักประโยชน์ของตน แล้วรีบขนขวายกระทำให้ประโยชน์เหล่านั้นถึงพร้อมด้วยดี แล้วจึงจะได้ชื่อว่าไม่พลาดประโยชน์ของตน เทศนาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพร ให้ บรรดาศรัทธา คุณโยม สาธุชน คนใจงามน้ำใจน้ำใจบุญ ทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ในลำดับโอกาสสุดท้ายท้ายสุดนี้อาตมาภาพ ก็ขอยุติ การแสดงธรรม ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปาการชนี ยะถา วาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสา นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง